สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ KPI Election Talk เลือกตั้ง หกหก อนาคตประเทศไทย ซึ่งเป็นรายการที่เกี่ยวกับการให้ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้นะคะ วันนี้นะคะรายการ KPI Election Talk จะอยู่ในหัวข้อการประเมินการเลือกตั้งประเทศไทยในสายตาของประชาชนค่ะ โดยดิฉันณัชชาภัทร อมรกุล จากวิทยาลัยการเมืองการปกครอง สถาบันพระปกเกล้า มาทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ ซึ่งเรานะคะได้รับเกียรตินะคะจากดร.เลิศพร อุดมพงศ์นะคะ จาก สำนัก วิจัยและพัฒนานะคะ สถาบันพระปกเกล้าให้เกียรตินะคะมาเป็นผู้พูดคุยนะคะในหัวข้อเรื่องการประเมินการเลือกตั้งนะคะ ดร.เลิศพร อุดมพงศ์คะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ณัชภัทรครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับ
ค่ะ สำหรับการเลือกตั้งเนี่ยนะคะ มีความสำคัญอย่างไรคะ ดร.เลิศพร
ครับก็ต้องเอ่อเรียนอาจารย์ณัชภัทรและก็ท่านผู้ชมนะครับว่าจริงๆลักษณะเด่นถ้าพูดถึงเรื่องของการเลือกตั้งกับประชาธิปไตยเนี่ยก็ต้องบอกว่าเวลาเราพูดถึงเรื่องของ สัญลักษณ์ของประชาธิปไตยเนี่ยเราอาจจะนึกถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยใช่ไหมครับทีนี้การเลือกตั้งก็เหมือนกันการเลือกตั้งก็เป็นเรื่องของสัญลักษณ์ของประชาธิปไตยนะครับแสดงว่าการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยการเลือกตั้งคือตัวแทนของการแสดงเจตจำนงของประชาชนที่จะเลือกผู้แทนนะครับว่าเขาอยากได้ใครนะครับแล้วก็
ค่ะ
ถือได้ว่าเป็นลักษณะเด่นของการปกครองประชาธิปไตยเพราะว่า รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยก็คือสิ่งที่สะท้อนเจตจำนงที่แท้จริงของประชาชนว่า อยากจะได้ผู้บริหารแบบไหนหน้าตาเป็นอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการการเลือกตั้งจึงเป็นเหมือนกับทั้ง การมีส่วนร่วมตามระบอบประชาธิปไตยแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นตัวแทนของความเป็นประชาธิปไตยด้วยครับ
ค่ะ แล้วในการจัดการการเลือกตั้งนี้นะคะ โดยปกติก็จะมีคณะกรรมการการเลือกตั้งมาช่วยจัดการ ที่นี้อยากจะให้ดร.เลิศพรช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะว่าบทบาทหน้าที่จริงๆของคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยเป็นอย่างไรคะ
ครับก็ตัวคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยก็ต้องบอกว่าที่มาที่ไปก็คือ ก่อนปี สี่สิบ เนี่ยเราจะจัดการเลือกตั้งโดยใช้กระทรวงมหาดไทยใช่ไหมครับพอพอเรามีการใช้รัฐธรรมนูญตั้งแต่
อืม
สี่สิบ เป็นต้นมาก็คือ ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยเราก็ใช้ในรูปแบบของคณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นต้นมาซึ่งเป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญนะครับหน้าที่หลักๆก็แน่นอนก็คือเรื่องของการบริหารจัดการเลือกตั้งนะครับเรื่องของการจัดให้มีการออกเสียงประชามติก็ใช่นะครับอย่างตอนที่มีการรับรัฐธรรมนูญ
ค่ะ อ่า ค่ะ
นะครับตอนปี หกสิบ เนี่ยกระบวนการก่อนหน้านั้นก็ก็จัดโดยกกต.ใช่ไหมครับก็คือเราก็มีเรื่องของการรับไม่รับนะครับมีคำถามพ่วงช่วงนั้นก็กกต.เป็นคนจัด
ค่ะ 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 อ่านึกออกแล้วค่ะ
นะครับแล้วก็เรื่องของการออกระเบียบออกประกาศคำสั่งอะไรต่างๆนะครับรวมถึงอย่างล่าสุดที่เราจะเห็นในในข่าวเนี่ยก็คือว่ากกต.ก็ต้องเป็นคนที่จัดทำเรื่องของ ระบบบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งเรื่องของการแบ่งเขตเลือกตั้งเรื่องของการทำบัญชีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งใช่ไหมครับรวมถึงเรื่องของการ ถ้าเป็นกรณีที่มีผู้สมัครหรือ มีผู้ใดที่มีการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือทุจริตเลือกตั้งเนี่ยกกต.ก็สามารถที่จะสั่งเพิกถอนสิทธิ์ของการเลือกตั้งนั้นได้รวมถึงการดำเนินคดีทั้งทางแพ่งทางอาญาทางปกครองกับผู้ที่ทำทุจริตการเลือกตั้งด้วยนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็คือยังมีเรื่องของการประกาศผลการเลือกตั้ง นะครับแล้วก็ อีกบทบาทหนึ่งที่ที่กกต.ทำอยู่เนี่ยก็คือเรื่องของการ ส่งเสริมการให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับอันนี้ก็คงจะเป็นเป็นภาพโดยรวมของบทบาทหน้าที่ของกกต.ครับ
ค่ะก็ทำหน้าที่อยู่ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะคะงั้นขออนุญาตถามดรเลิศพรอีกคำถามหนึ่งนะคะเกี่ยวกับความสนใจของประชาชนหรือว่าความตระหนักของประชาชนที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งเนี่ยค่ะในช่วงที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับก็จริงๆการเลือกตั้งทั่วไปครั้งนี้ถือว่าเป็นการเลือกตั้งทั่วไปครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ของประเทศไทยที่เป็นทางการนะครับถ้ามองย้อนกลับไปตามสถิติเลือกตั้งในอดีตเนี่ยเราก็จะพบว่า หมายถึงว่าถ้าเราใช้ตัวเลขเป็นหลักเนี่ยเราจะเห็นว่าตั้งแต่การเลือกตั้งครั้งแรกมาจนกระทั่งถึงการเลือกตั้งปี หกสิบสองเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของการออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของประชาชนเนี่ย
ค่ะ
ถือว่าเพิ่มมากขึ้นนะครับตัวเลขเนี่ยถ้าจำไม่ผิดการเลือกตั้งครั้งแรกเนี่ยจะไปใช้สิทธิ์ประมาณอยู่ที่ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับการเลือกตั้งในปี หกสิบสองเนี่ยก็ไปเลือกตั้งอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับจากปี หกสิบสองเนี่ยสถิติก็คือ ห้าสิบต้นๆห้าสิบกว่าล้านคนต้นๆนะครับก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าค่อนข้างมากนะครับถือว่าการเลือกตั้งเป็นกิจกรรมที่คนก็ให้ความสนใจที่ที่จะไปไปใช้สิทธิ์นะครับแล้วก็อย่างที่ทราบกันดีว่าการเลือกตั้งในปี หกสิบสองเนี่ยมันเกิดขึ้นภายหลังจากการที่ รัฐบาลที่มาจากการเปลี่ยนแปลงทางการปกครองการเมืองในช่วงนั้นเนี่ยนะครับจากจากทหารมาสู่การเลือกตั้งทั่วไปเนี่ยมันก็ยิ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้การได้รับความสนใจเรื่องของการเลือกตั้งช่วงนั้นเนี่ยเข้มข้นมากนะครับเพราะฉะนั้น ที่ผ่านมาถือว่า ถ้าสอบเนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ B บวกแล้วของของเกรดที่ประชาชนเนี่ยออกมาใช้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะแล้วดิฉันได้ทราบข่าวมาว่าดร.เลิศพรเนี่ยทำวิจัยนะคะแล้วก็ทำงานสำรวจเกี่ยวกับเรื่องของการประเมินการทำงานของคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยค่ะอยากจะให้ดร.บอลช่วยเล่าผลนะคะของการประเมินเรื่องนั้นให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ครับได้ครับก็จริงๆการศึกษาวิจัยเรื่องนี้เนี่ยนะครับเกิดขึ้นจากการที่สถาบันพระปกเกล้าเนี่ยนะครับมีโครงการวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยอาเทนิโอ ของฟิลิปปินส์นะครับซึ่งเป็นการศึกษา บทบาทตัวชี้วัดของการทำงานของกกตเนี่ยโดยใช้ ตัวชี้วัดร่วมกันแล้วก็มีการออกแบบเครื่องมือในการประเมินประสิทธิภาพการทำงานของของกกตนะครับโดยตัวชี้วัดนี้เราก็มีการไป
ค่ะ
สำรวจกับประชาชนนะครับโดยมีการสอบถามถึงการจัดการเลือกตั้ง ในปีหกสองที่ที่ผ่านมานะครับก็เลยว่าในในเทปนี้ก็คงจะเป็นการพูดคุยกันเรื่องของอันนี้ว่า คนเนี่ยมองประสิทธิภาพการทำงานของของกกตเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับก็มีตัวเลขอย่างนี้นะครับว่า เรามีคำถามเกี่ยวกับภาพรวมของการจัดการเลือกตั้งเนี่ยนะครับ โดยเราพบว่านะครับ ประชาชนเนี่ยมองเรื่องของการสร้างการมีส่วนร่วมของกกตเนี่ยประมาณร้อยละ สี่สิบห้าจุดห้า ว่าประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมในระดับปานกลาง
อืม
ในเรื่องของการให้ เรียกว่ากกตสร้างการมีส่วนร่วมแบบแบบ inclusive หรือว่าสร้างได้อย่างครอบคลุมทุกภาคส่วนไหมก็คือกลางๆนะครับในเรื่องของการสะท้อนเสียงความต้องการของประชาชนจากการจัดการเลือกตั้งเนี่ยนะครับก็พบว่า ปานกลางเช่นกันนะครับ สี่สิบเอ็ดจุดแปด เห็นด้วยในระดับปานกลางว่าการเลือกผู้แทนครั้งที่ผ่านมาเนี่ยได้ตัวแทนอย่างมีประสิทธิผลนะครับรวมถึงนะครับคุณภาพการบริหารจัดการเลือกตั้งนะก็บอกว่านะครับอยู่ในระดับปานกลางร้อยละ สี่สิบสามจุดสาม นะครับในในภาพรวมเนี่ยก็คือของการจัดการเลือกตั้งเนี่ยประชาชนพอใจอยู่ในระดับปานกลางก็จะเห็นตัวเลขว่าสี่สิบกว่านะครับก็ก็ก็มันก็เป็นภาพสะท้อนว่าการเลือกตั้งในปีหกสองเนี่ย มีประเด็นที่ทำให้ประชาชนเนี่ยอาจจะยังเห็นจุดที่กกตยังจะต้องมีการพัฒนาในการจัดการเลือกตั้งก็อาจจะต้องเท้าความไปอย่างนี้ว่าการเลือกตั้งปีหกสอง เอ่อเป็นการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นบนกติกาใหม่ ด้วยนะครับการมีการออกเรื่องของบัตรใบเดียวก็ดีนะครับเรื่องของการ จัดสรรปันส่วนผสมในระบบการเลือกตั้งซึ่ง ประชาชนไม่คุ้นเคยใช่ไหมครับแล้วก็พอจัดการเลือกตั้งเสร็จระบบการคำนวณคะแนนบัญชีรายชื่ออะไรก็ตามเนี่ยที่มันมีลักษณะของการ ผิดไปจากความรู้สึกปกติของคนที่เคยนับคะแนนโดยบัตรสองใบมา มันก็เลยย่อมสะท้อนให้เห็นว่าประชาชนอาจจะมองถึงคุณภาพของการบริหารจัดการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ย เหมือนกับอาจจะมีคำถามค่อนข้างมากแล้วก็เลยคงจะประเมินให้อยู่ในระดับปานกลาง
ค่ะ
นะครับ ในส่วนของ การมีส่วนร่วมนะครับหรือว่าการพบเห็นการทุจริตการเลือกตั้งเนี่ยนะครับประชาชนก็ มีตัวเลขที่บอกว่าร้อยละสามสิบสี่เนี่ยก็บอกว่าเคยพบเห็น การทุจริตในการเลือกตั้งนะครับก็คือประมาณหนึ่งในสาม
หนึ่งในสาม
หนึ่งในสามนะแล้วก็ พบเห็นด้วยตัวเองเนี่ยประมาณร้อยละยี่สิบเจ็ดจุดหกนะครับแล้วก็ ฟังคนอื่นเล่ามาเนี่ยสี่สิบสี่จุดเก้า ก็แสดงว่า ไม่ว่าจะเห็นด้วยตัวเองหรือว่าจะฟังคนอื่นเข้ามาก็แสดงว่าภาพของการทุจริตการเลือกตั้งเนี่ยมันก็ยังมีอยู่เห็นไหมครับก็แสดงว่าอันนี้มันก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ประชาชนเขาสะท้อนภาพว่าคุณภาพของการจัดการเลือกตั้งเนี่ยมันอาจจะจะมีปัญหาด้วยนะครับ ในส่วนต่อมาก็คือเรื่องของ เอ่อ พรรคการเมืองแล้วก็ผู้ผู้สมัครรับเลือกตั้งนะครับเอ่อ เอ่อก็ประชาชนเนี่ยสะท้อนบอกว่านะครับการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะเอ่อ เรียกว่าเหมือนกับ การเข้ามาเป็นผู้แทนการสมัครอาสาตัวเข้ามาเนี่ยคนก็ยังเป็นคนกลุ่มเดิมๆแต่ว่าได้เห็นเรื่องของการให้โอกาส คนหนุ่มสาวเนี่ยเข้ามาสู่สนามเลือกตั้งมากขึ้นนะครับอ่ะแล้วก็ในภาคของสื่อมวลชนกับสถาบันทางวิชาการเนี่ยนะครับที่เข้ามีส่วนร่วมกับกกตเนี่ยก็พบว่าว่าเป็นเป็นลักษณะที่ปานกลางก็คือว่ายังไม่เห็นภาพของความร่วมมือเท่าไหร่แต่ในแง่ของบทบาทของ สื่อมวลชนเนี่ยเขาบอกว่า ประชาชนเนี่ยรับรู้รับทราบเรื่องของการเลือกตั้งจากโทรทัศน์เนี่ยมากที่สุดนะครับร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดห้า แล้วก็ใช้ Facebook สามสิบสองจุดสี่ นะครับในในปี หกสอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ใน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 รอบนี้ผมคิดว่าตัวเลขแบบนี้ของการประเมินการจัดการเลือกตั้งเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี้ย โซเชียลมีเดียก็ถือว่าเข้ามามีบทบาทมากขึ้นใช่ไหมครับในส่วนของเราเห็นว่ากกตเองเนี่ยก็ยังต้องไปทำ เอ็ม โอ ยู กับเครือข่ายของโซเชียลมีเดียไปทำกับ TikTok ไปทำกับอะไรในการที่จะสร้างการรับรู้ให้เรื่องให้ให้เรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยมันใกล้กับประชาชนได้ได้มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ ตัวเลขของ เขาเรียกว่าการไป ไปใช้สิทธิ์อย่างที่บอกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือถือว่าค่อนค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับแล้วก็ โดยภาพรวมเนี่ย ถ้าถ้าด้วยเวลาที่เรามีตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าการบริหารจัดการเลือกตั้งถ้าดูจากข้อมูลตัวเลขพวกนี้ก็จะพบว่าส่วนใหญ่จะเป็นให้ปานกลางเหมือนเหมือนแค่สอบผ่านแค่สอบผ่านเพราะฉะนั้นเนี่ย ผลของปีหกสองอันนี้เนี่ยมันก็ย่อมสะท้อนว่าการจัดการเลือกตั้งครั้งนี้ก็กกต.ก็ต้องคิดว่าจะต้องจะต้องทำยังไงนะครับให้ ผลที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันสะท้อนหรือมันตอบในเรื่องของพันธกิจของกกต.ที่พูดถึงเรื่องของการเลือกตั้งอย่างเสรีและเป็นธรรมหรือว่า Free and Fair Election นั่นเองครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะก็เป็นงานวิจัยที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะแล้วก็ยังจะพอมองเห็นช่องทางนะคะในการที่จะทำให้การเลือกตั้งของประเทศไทยเสรีและยุติธรรมนะคะขอคำถามสุดท้ายอีกคำถามหนึ่งค่ะ
ครับ
เรื่องของความคาดหวังของประชาชนค่ะในการเลือกตั้งในครั้งนี้ค่ะประชาชนไทยเรามีความคาดหวังอย่างไรกับการจัดการการเลือกตั้งของกกต.ในครั้งนี้คะ
ครับ ครับก็จริงๆถ้าว่ากันด้วยคำถามนี้เนี่ยก็ต้องมองย้อนกลับไปที่ หลักการของการเลือกตั้งว่าจริงๆการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันก็คือการใช้สันติวิธีในการที่จะเปลี่ยนแปลงผู้นำใช่ไหมครับก็คือว่าเรามีระยะเวลาอยู่สี่ปีในการที่จะให้รัฐบาลชุดหนึ่งเนี่ยเข้ามาบริหารเพราะฉะนั้นเนี่ย การเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เหมือนกับการที่ประชาชนก็ อดทนรอคอยนะสำหรับคนที่อาจจะพึงพอใจหรือไม่พึงพอใจฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับก็การเปลี่ยนผ่านรัฐบาลครั้งนี้เนี่ยก็ย่อมอยู่ในสายตาประชาชนนะแน่นอนว่านะครับผลของการเลือกตั้งครั้งนี้คนก็ต้องจับตามองนะโดยเฉพาะนะครับถ้าเราติดตามข่าวการเมืองเนี่ยเราก็จะพบว่าการทำงานของกกต.เนี่ยจำเป็นที่จะต้องเขาเรียกว่าแสดงถึงจุดยืนที่โปร่งใสแสดงถึงจุดยืนที่ให้เห็นว่าไม่มีอำนาจทางการเมืองเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
นะครับโดยเฉพาะ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเนี่ยอย่างอย่างช่วงใกล้ๆที่จะ เข้าสู่สนามการเลือกตั้งเนี่ยพอกกต.มีการประกาศกฎกติกาอะไรออกมาบางอย่างนะครับ ก็เนี่ยก็เลยจะทำให้สังคมเกิดข้อสงสัยใช่ไหมครับยกตัวอย่างเช่นเมื่อกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยก็พูดถึงเรื่องของการออกประกาศที่ว่าการนับคะแนนแบบเรียลไทม์จะไม่มีแต่ให้รอ
ห้าวัน
ให้ห้าวันทำการเนี่ยถึงจะ
ค่ะ
ให้กกต.ประกาศตัวเลขของผลการเลือกตั้งที่เป็นทางการได้อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับอย่างนี้เป็นตัวอย่างว่าพอพอเริ่มมีการออกกฎกติกาอะไรที่ผิดแผกแปลกไปจากเดิมเนี่ยแล้วมันสร้างให้
อืม
ชาวบ้านประชาชนเนี่ยเกิดความเคลือบแคลงระแวงใจเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าทำให้ประชาชนเนี่ยจับตามองการทำงานของกกต.แล้ว ยิ่งใครที่เขาคาดหวังกับผลการเลือกตั้งครั้งนี้มากๆเนี่ยนะครับเขาก็จะยิ่งโฟกัสว่ากกต.มีความเป็นกลางหรือไม่ในการจัดการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับทำไมถึงต้องรับรองผลการเลือกตั้งต้องใช้เวลานานทำไมนับคะแนนต้องดองเอาไว้ก่อนห้าวันทำไมถึงไม่ประกาศได้เลยเหมือนการเลือกตั้งทุกๆครั้งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
การเลือกตั้งครั้งนี้จึงเป็น ความหวังแน่นอนของคนที่อยากจะให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ทางการเมืองตามระบอบประชาธิปไตยนะครับก็ก็คงจะต้องฝากความหวังนะครับว่าปีหกสองเนี่ยนะครับไปเลือกกัน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ก็ อยากจะได้ให้ได้เกรด A ไปเลยก็คือไปสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งห้าสิบสองล้านคนซึ่งซึ่งปีนี้เรามี ผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเนี่ยมากขึ้นจากปีหกสองเนี่ยประมาณหนึ่งล้านคนนะครับก็แสดงว่ามีทิศทางที่ดีรวมถึง
ค่ะ
first time voter เนี่ยก็ประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณสี่ล้านคนอย่างเงี้ยเราก็อยากให้ กกต.เนี่ยนะครับให้ความสำคัญกับคนคนกลุ่มเหล่านี้โดยการให้ความรู้ความเข้าใจอะไรก็ตามหรือว่ากระตุ้นให้ให้การออกไปเลือกตั้งครั้งนี้มันเกิดขึ้นมากๆเกิดขึ้นอย่างกว้างขวางครอบคลุมนะครับแล้วก็เป็นการเลือกตั้งที่สุจริตเที่ยงธรรมอย่างที่
ค่ะ
มันควรจะเป็นนะครับ
ค่ะก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะขอ มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะคราวนี้ขอเกรด
ครับ
A นะคะค่ะก็เต็มอิ่มเลยนะคะสำหรับข้อมูลนะคะความรู้ต่างๆในวันนี้นะคะทางรายการ KPI Election Talk นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณดร.เลิศพรอุดมพงษ์เป็นอย่างมากค่ะพบกันใหม่นะคะครั้งหน้าแล้วก็ถ้ามีคอมเมนต์นะคะหรือว่าต้องการพูดคุยอะไรก็สามารถพูดคุยได้ในช่องแชทนะคะนอกจากนี้นะคะยังสามารถรับชมรายการย้อนหลังของเรานะคะได้จาก YouTube Channel ของสถาบันพระปกเกล้าด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการ KPI Election Talk ก็ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะขอขอบคุณดร.เลิศพรด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ